หลุดจากมือถือแล้วมาสัมผัสกับธรรมชาติ เตรียมพบกับศูนย์การเรียนรู้ของครูเปิ้ลที่อยู่ตำบลหาดกวด จังหวัดอุตรดิตถ์ Hey my friend วันนี้อ๋อมตื่นแต่เช้าจะพาเพื่อนๆมากิจกรรมจิบกาแฟและการศึกษาของจังหวัดอุตรดิตถ์จัดที่ศูนย์การเรียนรู้ครูเปิ้ลซึ่งเป็นหนึ่งในเครือของโรงเรียนไตซาตอนนี้เขายังไม่เปิดนะ แต่ใกล้แล้วใกล้แล้วรอติดตามเลยว่าจะเปิดตอนไหน มีแปลงสวนผักที่เล่นสำหรับเด็กๆ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ก็มาด้วย โรงเรียนเลยแสดงมังกรและสิงโตเป็นการต้อนรับ ภายในงานแต่ละโรงเรียนก็น่ารักนำอาหารมาแลกเปลี่ยนกัน มีขนมด้วยนะอ๋อมอิ่มเลยและนี่ก็คือผอโรงเรียนไตซาครูเปิ้ลของเรานั่นเอง มีการแสดงมังคละลำดาบและมวยไทย เป็นเวทีให้น้องๆแสดงออกและแสดงความกล้ารำมวยก็อย่างมันเลยครับเพื่อนๆเราออกมาสำรวจศูนย์การเรียนรู้กัน มีสระน้ำสวนน้ำแล้วก็สวนสัตว์ให้ผู้ใหญ่และเด็กๆ หลุดออกจากมือถือแล้วมาสู่โลกธรรมชาติ ได้สัมผัสดินโคลนน้ำสนุกสนานกับเพื่อนๆ เล่นได้แบบจัดเต็มเต็มคาราเบลได้เลย เพราะว่าที่นี่มีห้องอาบน้ำเล่นน้ำและปาร์ตี้โฟมเสร็จแล้วมาเจอตัวนี้เลย สไลเดอร์ธรรมชาติ100%เป็นความคิดที่เลิศมากๆเลยครับ เหมือนได้ไปดำนาประมาณนั้นเลย แล้วที่นี่ก็ยังมีน้องควายให้เราได้ป้อนหญ้าหวานสัมผัสกับน้องตัวเป็นๆอุ้ยอุ่นเหมือนกันนะเนี่ยและก็ยังมีแพะล้อแพะอีกด้วยเผื่อใครยังไม่เคยเจอตัวจริงก็เดี๋ยวรอลุ้นเลยว่าเขาเปิดปุ๊บมาเลยนะ เดินเข้ามาข้างในมีสวนน้ำว้าวได้สนุก enjoy ชุ่มฉ่ำสุดๆไปเลย เห็นน้องๆสนุกก็อยากจะม่วนตามแต่ว่าไม่ได้เตรียมชุดมาเอาไว้ก่อนละกัน นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมเปิดบูธของหน่วยงานราชการและโรงเรียนต่างๆ โรงเรียนอุตรดิตถ์บริรักษ์ก็มานับว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่อยากมาบอกต่อจริงๆ เอาไว้ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวออกมาบอกนะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณครับ